พุ่นล่ะ สูงนะครับผม ลูกเจ้าพาเอ่อลูกเจ้าพายุนี่สูงนะครับ
ค่ะ
พี่น้อง ยังพันได้สนเข้าด้วยหัวหมอท้อง
ค่ะ
งามครับพี่น้องเฮา
ค่ะ
สวยเลยผมนี่
แม่จ้ะ
เนี่ยโค้มท้องเลยเด้พี่น้องนี่เบื้องข้ออ่องเอิกเบิกเผาเด้ออีนางน้อยนี่พี่น้องเฮา
มาพอเฮาเบิ่งดูลูกมาพอเบิ่ง
สวยๆเลยนะครับมามาลูกมา
พอเฮาเบิ่งคักๆดู
มันสิไปอยู่น้ำผมเลยนี่
จ้ะ
โอ้ควายได้หกเดือนแล้วแม่เพิ่งจะมาใส่นี่
จ้ะ
มันสิใหญ่แห้งแต่เลยพี่น้อง เพราะว่ามันมันได้กินนมดนแม่แม่ครับพี่น้องเฮากลับมาพ้อกันคือเก่านะครับ ผมมื้อนี้ตลาดนัด ตลาดนัดแม่ดวงตานะครับ พี่น้องเฮามันซ้ำเป็นตลาดนัดย่อมๆเลยล่ะพี่น้องเพราะว่าไฟไหลนะครับ พี่น้องเฮาแต่ว่ามื้อนี้หยิบมาให้พี่น้องเบิ่งสามโคมกับ ตัวแม่นางน้อยอยู่สองสามตัวนะครับเพราะว่ากันสิให้ท้ายหมดคอกคงสิเบิ่งกันบ่หวาดบ่ไหวนะครับ พี่น้องเดี๋ยวให้เดี๋ยวพี่น้องจะล่านะครับ
เก็บพวกอยู่
ผมเพราะนั้นเฮาก็เบิ่งกันเบาๆนะครับ ผม
ค่ะ
มื้อนี้มีแต่ควายโคมเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
ทักทายแฟนเพจนะแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ้านเฮาอยู่ไสก่อน
อยู่บ้านม่วงตำบลบ้านทมอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะหมู่สิบห้า
เบอร์โทรเบอร์ใดก่อนแม่
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์ห้าสอง แปดศูนย์เก้าเก้าค่ะ
แม่ดวงตาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ผู้ใดอยากมาเยี่ยมมาชมมายามมาโอ้ร่มกันก็มาได้ครับพี่น้อง
มาได้ค่ะ ค่ะ
อันนี้ใส่แม่ลูกเพิ่น
ลูกคนเอฟเอฟ
ใส่ลูก ตัวนี้บ่ตัวอีนางนี่บ่นี่
นี่ค่ะนี่ค่ะอีนางนี่ลูกคน
นี่เนาะอีนางนี่ลูกทางใดก่อนแม่
จ้ะ จ้ะ อันอันลูกบ้านผ่านจ้ะ
ลูกบ้านๆเนาะลูกบ้านๆนี่มันตัวที่ซ้ำแม่เหรอเด้นี่แม่เพิ่นสูงเท่าใดแม่
สูงร้อยสามสิบหกจ้ะ
แม่สูงร้อยสามสิบหกเนาะ
จ้ะบ้านนี้เพิ่นส่ง
โอ้ย
เพิ่นท้องใหญ่แล้วส่งเอ็นเอ็น
โอ้แม่เฮ็ดดีๆเด้อสิหลุดแล้วเด้นี่
ค่ะเพิ่นเอามาจังซั่น
นี่เด้อพี่น้อง
จ้ะผู้เฒ่า
<laughs> เพชรมงคลท่ายาทเพชรอุดรว่าซั่นครับพี่น้องโอ้ยผู้เฒ่าที่มันหยุมไว้ดีเนาะหยุมไว้จนว่าเน่าหมดแล้วพี่น้องเฮา
ผู้เฒ่าจ้ะ จ้ะนี่ค่ะ
กำหนดคลอดยี่สิบอ่ากำหนดคลอดกันยายนหกห้านะครับผมแต่ว่าเพิ่นใส่ไว้นี่ยี่สิบพฤษภาคมหกสี่
จ้ะเพราะว่าเจ็ดเดือนแล้วซั่นจ้ะ
ก็คือในท้องเนาะแม่เนาะ
ค่ะในท้องค่ะ
ในท้องนี่เพชรมงคลเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่นี่
ค่ะนั่นลูกเพิ่นจ้ะ จ้ะลูกเพิ่น
เพชรมงคลโอ้ยแม่ไปเคลือบไว้แน่เด้อ
ค่ะ
นี่เนาะลูกเพิ่นเนาะ
ค่ะลูกเพิ่นใหญ่ๆเอฟเอฟ
ลูกบ้านเนาะแม่
ค่ะลูกบ้านจ้ะ
ป้าดลูกซ้ำไก่ซ้ำแม่เหรอพี่น้อง
ค่ะ
บัดนี้แม่แม่เพิ่นนี่ได้ลูกจักโตแล้วครับ
แม่ลูกที่สามจ้ะ
ลูกที่สามได้ท้องอะไรลูกสองเนาะเฮี้ยงกันอยู่นี่เนาะ
ค่ะลูกที่สามในท้องจ้ะ ค่ะ
นี่เด้อพี่น้องเด้อลูกบ้านเด้อนี่
จ้ะนี่ลูกเพิ่นจ้ะลูกเพิ่น
ว่าลูกหลอดกระเสียเด้อนี่ <laughs> ว่าลูกหลอดกระเสียเด้อผลขวัญทัดดอกไม้ดอกหนึ่งนะครับผมนี่เห็นบ่นี่
เพิ่นลักออกไปนอน ลักออกนอนฉีตม
ลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อมาอีหล่ามา
จ้ะ ลูกแม่
มันสิหลุดแล้วเด้อแม่เข้ามันน่ะแม่ว่าเท่าไหร่ครับ
แสนสี่หมื่นแสนสี่หมื่นแปดพันจ้ะ
แสนสี่หมื่นแปดพัน
จ้า
สองบวกหนึ่งเด้อ
ค่ะแสนสองบวกหนึ่งค่ะ
อุ้ยพี่น้องเฮาแม่สูงร้อยสามสิบหกเซน
ค่ะ
เอาไปใส่สร้างได้ยี่ลาบเลยครับพี่น้องเนี่ย
สามสิบหกบวก ได้ค่ะ
แต่ว่าลูกเพิ่นใส่เพชรมงคลไว้นะครับผม
เอฟเลย อีกบ่โดนก็ได้กินต้มน่องจ้ะ
เพชรมงคลนะครับผมใกล้สิออกแล้วเด้พี่น้องเฮา
จ้ะ ใกล้สิออกแล้วจ้ะ
เนี่ยกันยายนหกห้านี่อีกบ่กี่เดือนอีกประมาณสี่เดือนครับพี่น้อง
ค่ะ ลูกท้องใหญ่แล้วจ้ะ
ท้องใหญ่ใกล้สิออกแล้วลูกก็คือลูกตัวที่สองตัวที่สามในท้องเนาะแม่เนาะ
ค่ะใกล้สิออกแล้ว ค่ะ ค่ะค่ะ
สองบวกหนึ่งนี่สี่แสนแปดหมื่น
สองบวกหนึ่ง ค่ะ
โอ้บ่แม่น แสนสี่หมื่นแปดพัน
แม่นค่ะ
หลงความเว้าแล้วพี่น้องเฮา
แสนสี่หมื่นแปดพันจ้ะ
แสนสี่หมื่นแปดพันเด้อพี่น้องเด้อนี่แม่นี่สาย
ค่ะ คุยกันได้เขาละจ้า
โค่นเขาควายใหญ่วงเขาขั้นซ้อนครับพี่น้องแม่ใหญ่เด้อ
อันนี้แม่เอฟคุยกันได้อ้างไงค่ะ
โอ้ยเอาไปใส่ เอาไปใส่พอสร้างนี่ได้ลูกออกมาเป็นยีราฟเลยเด้อพี่น้องนี่ แม่
คุยกันได้คุยกันได้คือเก่าเด้อค่ะ
ใหญ่ขนาดนี้นะครับผมนี่เห็นบ่นี่ อีกสี่เดือนก็ออกแล้วนะพี่น้องเฮาสองบวกหนึ่งเพชรมงคลเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
แสนสี่หมื่นแปดพันเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
เอาเอาเอามาเบิ่งโคมท้องอีกโคมหนึ่งครับพี่น้อง
มาโอเคครับ ค่ะ
อันนี้ลูกเพิ่นเนาะแม่เนาะ
ค่ะนี่ลูกเพิ่นจ้ะ ลูกเพิ่นเป็นเจ้าพายุ
ลูกนี่ ลูกเจ้าพายุเนาะนี่อีนางน้อยนี่เนาะลูกเจ้าพายุเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะในท้องมันจะทับ
แม่ก็ได้ลูกจักตัวแล้วแม่
สามค่ะสามในท้องนี่แหละมันจะทับ
นี่ลูกตัวที่สองเนาะนี่
ค่ะ
เพิ่งนี่ลูกเจ้าพายุเด้อพี่น้องนี่เจ้าพายุนะครับนี่ใบกับหลอดเพิ่นนี่
ตอนนี้เพิ่นขึ้นแม่เลยทับให้ ค่ะ
ออกมือใดฮะ
ค่ะ เบิ่งกันจ้ะ
สิบตุลาคมหกสี่
ค่ะ
ยังพันในพ่อปีนะครับพี่น้องพฤศจิกาธันวา
ค่ะ นั่นแหละพ่อ สวย
มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาประมาณหกเดือน
ค่ะ
หกเจ็ดเดือนนะครับพี่น้อง บัดนี้แม่ก็ใส่แล้วบัดนี้
แม่ใส่แล้วจ้ะ
แม่ใส่พญาเขาดินไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่
ภูเขาดิน ค่ะ
ใส่พญาเขาดินไว้นะครับผมสองบวกหนึ่งอีกพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่งใส่เลยจ้ะ
สิบห้า
จ้ะ
พฤษภาเอาวางมือวานมือก้อนนี่ตัวนี่
จ้าเพิ่งใส่เพิ่งใส่จ้ะ
ใส่มือวานนี่พี่น้องเฮามือนี้สิบหกเด้อ
จ้าเพิ่นขึ้นก็เลยใส่ให้เลยเพิ่นขึ้นสองมือเลยใส่เลย
มือนี้สิบหกพฤษภานะครับผมโอ้ใส่แล้ว
จ้าใส่ให้เลย
แต่ว่าแม่คือมีลูกมาสองตัวแล้วนี่บ่มีพลาดครับพี่น้อง
จ้าสองตัวแล้ว ค่ะ
ใส่ก็ติดคือเก่าล่ะนะครับผมโค่นเขาควายใหญ่วงเขาอุ้มบาทเด้อแม่สูงประมาณซ้ำกันนี่เนาะแม่
ค่ะ ค่ะ จ้าสูงร้อยสามสิบเจ็ดจ้ะ
ร้อยสามสิบเจ็ด
ค่ะนี่
นี่ลูกเพิ่นครับพี่น้อง
แต่ลูกสิไปไกลกว่าแม่อยู่
เบิ้งขวัญสองทางได้แม่ล่ะอีนางน้อยนี่นะครับผมโอ
จ้า เจ้าพายุ ลูกเพิ่น
้ยงามเด้อพี่น้องนี่ขวัญหาบแอกเด้อนี่
ค่ะ
พุ่นล่ะสูงนะครับผม ลูกเจ้าพาเอ่อลูกเจ้าพายุนี่สูงนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ยังพันได้สนเข้าด้วยหัวหมอท้อง
ค่ะ
งามครับพี่น้องเฮา
ค่ะ
สวยเลยนะครับผม เอาเท่าไหร่แม่
ก็กันจ้าแสนสี่หมื่นจ้า
แสนสี่หมื่นแปดพัน ห่วยมันสิบ่เหมือนติ <laughs> โอ้โคมงามเลยเด้พี่น้องเนี่ย
จ้าให้พิเศษจ้า
เอ้ยแสนสี่หมื่นแปดพันนะครับผมนี่เบิ้งขวัญสองทางแล้วแม่ละอีนางน้อยนี่นะครับผมนี่
ให้เกษตรกรจ้า นี่ค่ะ เกษตรกรว่าขอคมใหญ่ๆแน่จ้ะ
เนี่ยโคมท้องเลยเด้พี่น้องนี่เบิ้งข้ออ่องเอิกเบิกเผาเด้ออีนางน้อยนี่พี่น้องเฮา
เอาลูกมา ไม่พอเขาเบิ่งดูลูกไม่พอเบิ่งคักจ้ะ
สวยๆเลยนะครับว่ามาลูกมา
ให้พอเขาเบิ่งคักดู
มันสิไปอยู่น้ำผมเลยนี่
จ้ะ
<laughs> พุ่นล่ะสูงสิซ้ำแม่เหรอแม่พี่น้องเบิ้งได้แม่เหรอครับพุ่นล่ะ
แสนแสนสี่หมื่นแปดพันจ้ะจ้ะ จ้ะอายุน้อยๆจ้ะเจ้าพายุ
เนี่ยสูงสิท่อแม่เหรอเด้นี่ควายเพิ่งจะได้หกเดือนเจ็ดเดือนนี่ครับ
จ้ะเจ้าพายุ
แต่ว่า โอ้ควายได้หกเดือนแล้วแม่เพิ่งจะมาใส่นี่
จ้ะ
มันสิใหญ่แห้งแต่เลยพี่น้องเพราะว่ามันมันได้กินนมดนแม่แม่
จ้ะยังกินนมอยู่
ก็คือสิได้กินนมไปจน
ยังกินนมอยู่
สิได้กินนมไปฮอดแปดเดือนครับพี่น้อง
จ้ะ
เพราะว่าส่วนหลายแม่แม่ม่านสองเดือนมันสิเตะลูกออกนะครับ
ยังกินนมเสืออยู่ลูกแม่ก็เตะอยู่
แต่ว่าบางตัวนี่แม่ให้กินจนฮอดสี่เดือนนะครับผมถึงว่าแม่จะม่านแล้วให้กินฮอดสี่เดือนก็มีเพราะนั้น
โอ้ย
อีนางน้อยตัวนี้นี่สิใหญ่ไปอีกหลายครับพี่น้องเฮา
จ้ะนู่นไก่ทอแม่แล้วจ้ะ
แสนสี่หมื่นแปดพันเนาะแม่เนาะ
ค่ะแสนสี่หมื่นแปดพันค่ะ
คุยกันได้แล้วพี่น้องเฮาสองบวกหนึ่งนะครับผมนี่
คุยกันได้ค่ะ ถ้าบ่ต่อไปส่งฟรีเลยจ้ะ
โค้มสวยๆเลยเด้อแม่แม่ยกไว้จังซั่นล่ะแม่
จ้ะ
โอ้ยสวยแห้งไห้ครับพี่น้อง อีนางนี่คือว่าหันหน้ามาในลูกหันหน้าหันมาเร็วเร็วเร็วเอ
แม่แล้วจ้ะ หันหน้าหาพ่อเขากัน หันหน้าพ่อกัน
อ เออหันมาลูก
หันหน้าลุก
นี่เด้อพี่น้องเฮาสวยๆเลยครับนี่
จ้ะ
แสนสี่หมื่นแปดพันคุยกันได้เนาะแม่เนาะ
จ้าคุยกันได้จ้า
เบอร์โทรเบอร์ใดก่อน
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าสองแปดศูนย์เก้าเก้าค่ะ
เอาพี่น้องเฮาเบิ่งให้โค้มสุดท้ายครับพี่น้อง งวดนี้แม่อันนี้โค่นเขาควายใหญ่วงเขาขั้นซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ลูกทางใดแม่
อันเพิ่นว่าลูกเก้าแต่ว่าก็สิเป็นหลานเพิ่นบุล่ะจ้า
น่าจะแม่นพ่อเขาเนาะ
ค่ะ
พ่อเขาเป็นลูกเก่าในคอกเนาะ
ค่ะสิเป็นลูกเป็นหลานเขา
แม่นี่สูงสูงกว่าหมู่ครับ
สูงค่ะร้อยสามสิบเจ็ดบวก
แม่นี่สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวก
จ้ะ แต่ว่าคะแนนหน่อยก็มู
เพราะว่า ลูกได้จักเดือนแล้วครับแม่
ลูกเพิ่นว่าได้สามเดือนกว่าจ้ะสี่สี่แล้ว
โอ้แสดงว่าแม่พันใส่ ใส่ไปครับ
จ้ะบ่ทันใส่จ้ะขึ้นแล้วบ่ทันใส่ให้
อ๋อขึ้นแล้วโอ้แม่คือว่าให้ใส่
ว่าสิใส่บัดนี้ก็เลยเห็นเพิ่นหมอกลับก่อน
อ๋อมันทรมานเถอะเด้ขึ้นแล้วบ่ให้ใส่นี่
จ้ะ นั่นแล้วหมอเลยกลับก่อนก็สิโทรเอิ้นหมอกะ
<laughs> เบิ่งแต่คนหลวด
นี่จ้ะเลยใส่ตัวเดียว
<laughs> เบิ่งแต่คนหลวดนะครับผมโอ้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 ระวังเด้อแม่ เตือนนะครับพี่น้องลูกแม่เด้อพี่น้องนี่
ลูกแม่จ้ะ
สายลูกพ่อในคอกกันแหละเนาะ
จ้ะ
ลูกหลานพ่อเก่าเนาะ
พอในของจ้ะ
เท่าใดแม่
แสนสองหมื่นห้าพันจ้ะ
แต่ว่าแม่แม่ท้องว่างเด้อพี่น้อง
แม่ท้องว่างค่ะใส่เอาเด้อค่ะเด้อ
ก็คือพร้อมผสมแล้วมีอาการติดสัตว์แล้วเนาะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแม่ใส่เอา
แสนสองหมื่นห้าพันโอ้ยยังมีห้าพันอยู่
สูงร้อยสามสิบเจ็ดจ้ะ กับพ่อไปยังค่ะคุยกันได้
คุยกันได้เนาะ
จ้า
<laughs> อ่ามีแต่ความงามๆเด้อพี่น้องงวดนี้แม่ดวงตาเด้อ
คุยกันได้จ้ะ อันว่าว่าเพิ่นสิจ้อยลูกเพิ่นกินนมเด้อจ้ะ
ก็บ่เป็นหยังครับแม่เอาไปกินยาอ่อนนอนน้ำใสบำรุงแม่แล้วจักน้อยเดี๋ยวก็ตึงขึ้นครับพี่น้อง
หัว หัวหมูสวย ค่ะ ค่ะ
ควายควายลูกที่เท่าไหร่ล่ะแม่
ลูกที่สามจ้ะ
ลูกตัวนี้ลูกที่สามดิ
สามในท้อง บ่ค่ะสามในท้อง
โอ้ขันแม่นใส่ก็คือลูกตัวที่สามแต่ว่าลูกตัวนี้ตัวที่สองเอาพี่น้องเฮาเบิ่งเด้อนี่
สามค่ะ ที่สองค่ะ จ้ะ
แสนสองหมื่นห้าพันคุยกันได้ครับพี่น้องเฮา
จ้ะสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกเขาเขาเกินร้อยสามสิบเจ็ดจ้ะ
เอาไปใส่สร้างได้ยี่ลาบเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่นี่
จ้ะจ้ะ
<laughs> ใส่พอสร้างอุดรได้ยี่ลาบเด้อนี่เห็นบ่นี่สูงนะครับพี่น้องเฮา
จ้ะ ค่ะค่ะ
แถมส่งลูกมานี่ก็บ่ขี้ไล่ครับนี่ลูกเพิ่งเนื้อขวัญสองทางอีนางน้อยนี่งามคือหยังนี่นะครับผมสวยๆเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ พิเศษให้ให้เกษตรกรนะคะเด้อ
เออเบาๆนะครับพี่น้องเอาควายมีแม่ลูกจังซี่ล่ะไปนะครับพี่น้องไปเลี้ยง
ค่ะเกษตรกรว่า หาครบใหญ่ๆให้แน่แต่ว่าเอาราคาถูกๆนะ
ไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้องามๆเบาๆครับพี่แถมเด้อนี่ผู้สาวซ้ำหน่อย
จ้าพัฒนาเด้อค่ะเด้อ จ้า แถมจ้ะ เล็กน้อยจ้าสามสิบแปดคะแนน
เนี่ยสามสิบแปดเนี่ย
จ้าคุยกันได้คุยกันได้จ้าจ้า
ลูกบ้านเนาะแม่เนาะ ลูกบ้านๆครับพี่น้อง
บ้านจ้า จ้า
สามหมื่นแปดมีขวัญหาบแอก
จ้า จ้า
ขวัญหาบแอกขวัญหาบเงินหาบทองครับขวัญตกสวาบก็ว่ากันไป
ค่ะ
มีตาแต้มโอ้ตัวนี้ เขาเปิดดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เขาเปิดดีเด้อพี่น้องจับเรื่องมีตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องเอิกบักพร้าวเล็บม้วนดีทั้งหน้าทั้งหลังครับพี่น้อง สายพัฒนาเนาะแม่ควายที่ประมาณปีแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ จ้ะ
เท่าไหร่ก่อน
สามสิบแปดคะแนนจ้ะคุยกันได้จ้า
สามสิบแปดคะแนนคุยกันได้เนาะ
จ้ะ
เห็นว่ามีพี่น้องเข้ามายามแล้วพี่น้องนี่จบหน้าคลิปเลยเด้อนี่เห็นว่า
ค่ะ มีเพิ่นผู้แน่ล่ะต้องต้องคะแนนสูงกว่าหมู่
จบหน้าคลิปเลยเห็นว่าเด้อพี่น้องเขา เป่าเอาอยู่เด้อ
คะแนนสูงกว่าหมู่
มาเท่าไหร่ล่ะแม่
แต่ว่าไป ค่ะ
เอาเท่าไหร่ล่ะนี่
เมื่ออันนี้จะเอาหกสิบห้าคะแนนจ้ะ
ผมมันมาหนักติ
มาหนักจ้ะตัวเนี้ย
อ๋อมันเป็นลูกทางใดล่ะครับ
จ้ะ เพิ่นว่าลูกเก้าว่าซั่นจ้ะ
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าแต่ว่าเฮาบ่มีใบ
อ๋อเพิ่นว่า
จ้ะ ก็เลยเพิ่นว่าลูกเพิ่นว่า
ลูกเพิ่นว่าเด้อพี่น้องเด้อลูกเพิ่นว่า
ค่ะแต่ว่าแข้งขาหน้าตาเพิ่นจ้ะ
ลูกเพิ่นว่าตามตานั่นแหละครับพี่น้องหางยาวเด้อนี่
ค่ะหกสิบห้าคะแนนจ้ะ
นี่
ถึงว่าก็ออกแปดสาม
หางยาวพัวเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่นี่
ค่ะ ค่ะ
โอ้ไปเกียกขี่แล้วแม่ว่าอาบน้ำดีๆเนาะ
เกียขี้ ว่าสิอาบน้ำมานี่อันอันคุณก่อนเลยมาก่อน
มันอย่างดอกเดียวอาบไปเดี๋ยวฝนก็นำมาอีกนะครับพี่น้องมันก็ธรรมดาละ
ฝนสิตกจ้ะ ค่ะ ลอยออกมาเกียขี้เบิด
หกสิบห้าดิแม่
ค่ะหกสิบห้าคะแนนค่ะ
เอามันมันมาหนักเนาะ
ค่ะ
เอาเอาเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ลูกเก่าเพิ่นว่าเด้อเดี๋ยวเบิ่ง
เจ้าเพิ่นว่าค่ะ
ควายก็สิอยู่ประมาณถึงปีไปครับ
ค่ะค่ะ
เขาเขาก็เริ่มจับเหลี่ยมครับพี่น้องผู้เบิ่งเขาเป็นก็ว่าไปเด้อ
ค่ะ สวยแต่ได้จ้ะแต่ว่าเพิ่นเป็นมุดฉี่เลยเป็นสีขี้ไหมจ้ะ
หัวหมอท้องนะครับผมตาแต้มข้ออ่องเอิกบักพร้าวสามดอกคือกันครับพี่น้อง
ค่ะ
เล็บกับม่นดีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมมีกำไรคือกันแหละหกสิบห้าคุยกันได้คือเก่าเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะสีขาวเลยจ้ะแต่ว่านี่เป็นสีขี้ไหมจ้ะ
บ้านนี้ในคอกเฮาก็ยังมีคือเก่าเนาะสายพอดีพอดี
ยังมีเก่าหลายคือเก่าจ้ะ
แบบพอดีพอดีแบบสายเริ่มต้นก็มีคือเก่ากะมาเบิ่งอยู่คอกเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะไม่อยู่ของจ้ะ
มาเบิ่งอยู่คอกแต่ว่ามื้อนี้ตั้งใจนำเสนอสามโคมเด้อพี่น้องเด้อเพราะนั่นก็
ค่ะ คะแนนก็คุยกันได้คือเก่าล่ะจ้ะ
พี่น้องมักน้ำกันอยากได้น้ำกันก็ยังโทรมาเว้าจาโอ้ร่มกับแม่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
เว้ากับผมก็บ่รู้เรื่องเด้อพี่น้องเพราะว่าผมก็เห็นควายก่อนพี่น้องซ้ำนี่นะครับเพราะนั่นก็มีหยังก็
ค่ะ ค่ะ ในคอกก็เหลือคือเก่า
ครับผม
จ้า
โทรมาเว้ากับเจ้าของเพิ่นดีที่สุดครับพี่น้องเอ้าพิกัดอยู่ไสก่อนแม่
ค่ะ อยู่บ้านม่วงตำบลบ้านทุมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหมู่สิบห้าจ้า
บ้านม่วงหมู่สิบห้าตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ เมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
พี่น้องฝากถามมาว่าเบ้าก่อนมีลูกมีเมียไปเบ้าก่อนบ่มีเมียเด้อพี่น้องแต่ว่ามีลูก
จ้ามีลูกมีเมียไป จ้าบอกให้เพิ่นแหน่
มีลูกเก็บได้จากก่อไม้ไผ่อยู่ผู้หนึ่งนะครับผมว่านั่นก็
ค่ะ เพิ่นว่าเฮ็ดตั้งพิกัดให้เพิ่นนำแหน่มาบ่ถูกว่าซั่นจ้า
เอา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 บ้านม่วงหมู่สิบห้าตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองขอนแก่นครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะค่ะ
บ้านเดียวกันครับผมเบ้าก่อนฮักนี่แหละครับ
ค่ะ
เบอร์โทรครับแม่
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าสองแปดศูนย์เก้าเก้าค่ะ
เอาโอเคครับพี่น้องเดินทางต่อเฮาสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ